กราบสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับวันนี้ลุงหลอดมีรายงานผลบั้งไฟน้อยนะครับบางส่วนบั้งที่หนึ่งนะครับแบงค์จัดให้นะครับเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าได้สามร้อยสี่สิบห้าคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับผม <laughs> แก้วนะครับบั้งที่สองเพชรสายฝนนะครับแปดสิบห้า เก้าสิบห้าได้เก้าสิบสองคะแนนไม่ผ่านนะครับไม่ไว้หนักเลยนะครับบั้งที่สามนะครับสายแน่นล่องสูตรนะครับเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าได้สามร้อยสิบห้าคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่สี่นะครับเขยเมืองเลยนะครับหกสิบ หกสิบห้าได้หนึ่งร้อยเจ็ดคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ห้าดอกไม้ป่านะครับหกสิบ เจ็ดสิบได้สองร้อยสามสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่หกเพชรมิ่งเมืองนะครับเพียงสิบนะครับได้ยี่สิบคะแนนไม่ผ่านนะครับน่าจะห่างขาดนะครับบั้งที่เจ็ดตลาดสดนะครับหกสิบแปด เจ็ดสิบแปดได้สามร้อยสิบคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่แปดเจวิไลนะครับเพียงยี่สิบได้สามร้อยสี่สิบห้าคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่เก้าฟ้าใสนะครับเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าได้สองร้อยแปดสิบห้าคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่สิบสายแน่นนะครับแปดสิบห้า เก้าสิบได้ยี่สิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สิบเอ็ดนะครับเขยเมืองเลยนะครับเจ็ดสิบ แปดสิบได้สามร้อยยี่สิบเจ็ดคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่สิบสองหนุ่มลาบก้อยนะครับเจ็ดสิบ แปดสิบได้สามร้อยพอดีผ่านนะครับบั้งที่สิบสามนะครับทอสามสนามบอลนะครับห้าสิบห้า แปดสิบห้าได้สามร้อยพอดีไม่ผ่านนะครับไม่ไหวหนักเลยนะครับบั้งที่สิบสี่เจวิไลนะครับเพียงยี่สิบได้สามร้อยแปดสิบห้าคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่สิบห้าน้องภาคินนะครับแปดสิบเบอร์เดียวได้สองร้อยสามสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สิบหกน้องสวรรค์นะครับเจ็ดสิบห้าเบอร์เดียวได้สามร้อยห้าคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่สิบเจ็ดทอสามน้องยุ้ยนะครับสี่สิบห้า หกสิบห้าได้สามร้อยสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สิบแปดใบยกนะครับแปดสิบห้าเบอร์เดียวได้ร้อยได้สองร้อยหกสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สิบเก้าเพชรมิ่งเมืองนะครับเก้าสิบแปด แปดวิได้สองร้อยเก้าสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบไอด้านะครับเก้าสิบหก หกวิได้สามร้อยเก้าสิบคะแนนผ่านหวานจ้วยบั้งที่ยี่สิบเอ็ดปริญญานะครับแปดสิบห้าเพียงสามร้อยได้สามร้อยยี่สิบคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่ยี่สิบสองทอสามนะครับซุปเปอร์เฟิร์สนะครับสิบ สามสิบได้สองร้อยเจ็ดสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบสาม สามเค นะครับหกสิบห้า เจ็ดสิบได้สามร้อยสิบห้าคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่ยี่สิบสี่นะครับเสียเบสนะครับเพียงยี่สิบได้สามร้อยสี่สิบห้าคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่ยี่สิบห้าโชคอันนั่นนะครับเจ็ดสิบ แปดสิบได้สองร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนนเจ้านะครับบั้งที่ยี่สิบหกภาคินนะครับแปดสิบเบอร์เดียวได้หนึ่งร้อยสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ยี่สิบเจ็ดนะครับใบหยกนะครับแปดสิบห้า เก้าสิบได้สามร้อยสามสิบคะแนนผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบแปดหงฟ้านะครับเก้าสิบ สิบวิได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบเก้านะครับสายแน่นนะครับแปดสิบสาม แปดสิบแปดได้สามร้อยสามสิบห้าคะแนนผ่านครับบั้งที่สามสิบนะครับทอสามสนามบอลนะครับห้าสิบ แปดสิบนะครับอ่ะบ่ฮู้ว่าได้เท่าใดนะครับผมบ่ได้ลงนะครับลืมนะครับบั้งที่สามสิบเอ็ด เฮียฮงนะครับเก้าสิบเพียงสามร้อยได้หนึ่งร้อยสิบแปดคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สามสิบสองเกยหน้าคู่นะครับเก้าสิบเบอร์เดียวได้สองร้อยยี่สิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สามสิบสามไอด้านะครับเก้าสิบหก หกวิได้สามร้อยแปดสิบคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่สามสิบสี่ทอสามแบ่งทองนะครับยี่สิบ สี่สิบได้สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่สามสิบห้าทอสองนะครับพักจัดให้นะครับอ่า ทอสองนี่บั้งที่สามแล้วนะครับสามสิบ หกสิบนะครับปลายสองร้อยปลายสามร้อยนะครับสามสิบ หกสิบปลายเอ่อไอ้ที่วงเล็บสามคือปลายสามร้อยนะครับ โอ้ราคาสูงครับขนาดไฟทอสองนะครับ ได้สองร้อยแปดสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สามสิบหกเจ๊บัวนะครับเจ็ดสิบเบอร์เดียวผ่านนะครับบ่ฮู้ว่าได้เท่าใดลืมลงนะครับบั้งที่สามสิบเจ็ดนะครับต่อสมบัตินะครับเพียงห้านะครับได้สองร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สามสิบแปดลุงตะวันนะครับเพียงแพ้เดียวได้สามร้อยสามสิบคะแนนผ่านนะครับบั้งที่สามสิบเก้าธนพัฒน์นะครับหกสิบ สิบหกวิไอ้หกวิ สิบหกวิได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สี่สิบทอสามนะครับน้องยุ้ยสี่สิบ หกสิบได้สามร้อยได้สี่ร้อยสามสิบห้าคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับป๊าดหลายคักบั้งที่สี่สิบเอ็ดจำนะครับแปดสิบ เก้าสิบได้สามร้อยพอดีผ่านนะครับบั้งที่สี่สิบสองนะครับไอตะวันนะครับเจ็ดสิบห้า แปดสิบได้หนึ่งร้อยสี่สิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สี่สิบสามทอสามน้องมีบุญนะครับสี่สิบ แปดสิบได้สี่ร้อยหกสิบคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับปู้หลายคักบั้งที่สี่สิบสี่นะครับสายแน่นนะครับเก้าสิบเพียงสามร้อยได้สองร้อยสิบสองคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สี่สิบห้าอบตนามื่นนะครับเก้าสิบ สิบวิได้สองร้อยคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สี่สิบหกเลโอโมบายนะครับเพียงยี่สิบได้สามร้อยหกสิบแปดคะแนนผ่านนะครับบั้งที่สี่สิบเจ็ดแจมนะครับแปดสิบ แปดสิบ เก้าสิบได้สองร้อยยี่สิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สี่สิบแปดอาจเมืองแสนนะครับเจ็ดสิบเบอร์เดียวได้สามร้อยสี่สิบคะแนนผ่านนะครับบั้งที่สี่สิบเก้าตระกูลวังนะครับหกสิบเบอร์เดียวได้สองร้อยสามสิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ห้าสิบซับสุวรรณนะครับแปดสิบ แปดสิบห้าได้สองร้อยแปดสิบห้าคะแนนจ้าหมวกนะครับบั้งที่ห้าสิบเอ็ดเพชรมิงเมืองนะครับเก้าสิบหก หกวิได้สามร้อยสามสิบคะแนนผ่านนะครับบั้งที่ห้าสิบสองธนพัฒน์นะครับหกวิ สิบหกวิได้สามร้อยสี่สิบห้าคะแนนผ่านนะครับบั้งที่ห้าสิบสามจอมยุทธนะครับเจ็ดสิบแปด แปดสิบแปดได้สามร้อยยี่สิบคะแนนผ่านนะครับบั้งที่ห้าสิบสี่อ่า ทอสองนะครับพักจัดให้นะครับยี่สิบห้า ห้าสิบห้าปลายสามร้อยพุ่นนะครับได้สองร้อยแปดสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ห้าสิบห้านุ่มราชภัฏนะครับแปดสิบห้า เก้าสิบห้าได้หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ห้าสิบหกจอมยุทธนะครับแปดสิบ เก้าสิบได้สามร้อยสามสิบคะแนนผ่านนะครับบั้งที่ห้าสิบเจ็ดบั้งสุดท้ายนะครับสราชวงศ์นะครับสิบ ยี่สิบได้สามร้อยแปดสิบคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับหากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูงขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ